เรื่องของการที่เราตัดไฟเนี่ยตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นผลกระทบที่ตามมาหรือว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะคะว่าหลังจากการตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตงดการส่งออกน้ำมันนั้นเนี่ยนะคะบ้านเรานั้นเห็นผลอย่างไรกันบ้างต่อกรณีต่อกรณีของการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็รวมถึงการประเมินผลด้วยเช่นเดียวกันนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากไทยเรามีมาตรการในการที่ตัดไฟเมียนมาส่งผลให้ใช้ไฟลดลง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การประเมินผลนั้นผู้ที่จะทำหน้าที่ในการประเมินก็มอบหมายให้กับทางกระทรวงดีอีนะคะไป ประเมินผล สอง สัปดาห์ ในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของฟรีวีซ่ากับจีนเทานายกออกมาโต้เรื่องนี้บอกว่ามันเป็นคนละส่วนกัน เรื่องของฟรีวีซ่าไม่เกี่ยวกับการ ทำให้จีนเทาทะลักเข้าไทยในขณะเดียวกันค่ะหลังจากไปเยือนจีนแล้วกลับมา นายกบอกว่าสีจิ้นผิงมีข้อแนะนำข้อดีข้อเสียเรื่องของ Entertainment Complex พร้อมกับย้ำว่ากาสิโนมันเพียงแค่ส่วนน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของโครงการค่ะเรื่องนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่ตัดไฟ ห้า จุดในเมียนมาเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องของการประเมินผลนะคะว่าเป็นอย่างไรนายกบอกว่าตอนนี้เท่าที่ดูเรื่องของไฟฟ้าลดไปได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาตรการออกมายังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ โดยบอกว่าคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีบอกว่าหากผ่านไปสองสัปดาห์จะสามารถประเมินผลอย่างเป็นทางการออกมาได้เพราะว่าการตัดไฟฝั่งเพื่อนบ้านอาจเก็บตัวเลขยากหน่อยแต่ฝั่งของเราสามารถดูตัวเลข call center ที่โทรศัพท์มาหลอกลวงคนไทยลดลงอย่างไรบ้างซึ่งกระทรวงดีอีจะทำตัวเลขออกมา พอถามว่าหากมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร นายกบอกว่าเราต้องดำเนินการแน่นอนคนที่ผิดก็ต้องได้รับโทษไปตามนั้นนะคะพอถามว่าคนไทยและคนต่างชาติที่ถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่บอกว่าจะคุยเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศนั้นมีความคืบหน้าอย่างไรนายกบอกว่าใช่ค่ะในที่ประชุมครม.ก็พูดคุยเรื่องกลุ่มที่ทำงานร่วมกันของทั้งสองประเทศตอนแรกเนี่ยทางจีนจะมาทำให้อย่างจริงจังแต่ว่าเราก็อยากจะทำเป็นกลุ่มทำงานร่วมกันที่สามารถประสานกันได้ก่อนให้เกิดความรวดเร็วในการแก้ปัญหาการถูกหลอกจะมาแบ่งเรื่องสัญชาติก็คงยากอยากให้เกิดการทำงานร่วมกันให้เกิดการทำงานระหว่างประเทศขณะนี้ก็อยู่ระหว่างจัดการโดยผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลเรื่องนี้ พอถามว่ามีการมองกันว่ามาตรการฟรีวีซ่าเป็นช่องทางให้จีนเทาเนี่ยเข้าประเทศได้ง่ายขึ้น นายกก็เลยบอกว่านี่แหละจีนเทาเนี่ยใช้ประโยชน์จากฟรีวีซ่าเราต้องมองเป็นคนละส่วนกันนะคะการเปิดฟรีวีซ่าไม่สามารถจำกัดคนเข้าประเทศได้แต่การกระตุ้นการท่องเที่ยวหากจะบอกว่าไม่ได้แล้วต่อไปนี้ไม่ฟรีเพราะว่าจีนเทาเข้ามาเป็นคนละส่วนกันสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขปีปีก่อนหน้านักท่องเที่ยวเข้ามา ยี่สิบเจ็ด ล้านคนปีที่ผ่านมา สามสิบห้า ล้านคนเกิดอะไรขึ้นบ้าง จี ดี พี ประเทศขยับหรือไม่การท่องเที่ยวได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนถ้าเราจะแก้ปัญหา call center ด้วยการยกเลิกฟรีวีซ่ามันคนละส่วนกันการท่องเที่ยวเสียแน่นอนเพราะว่าการท่องเที่ยวดีขึ้นมากๆเนื่องจากฟรีวีซ่า คราวนี้พอถามถึงเรื่องของการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนได้มีการคุยเรื่อง Entertainment Complex อย่างไรเพราะเหมือนกฎหมายของจีนห้ามเล่นการพนันนายกบอกสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยได้ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แพทองธารก็เลยบอกว่าก็เลยได้เล่าข้อมูลให้ฟังว่า Entertainment Complex นะไม่ใช่เฉพาะคาสิโนแต่เป็นที่การท่องเที่ยวระวังไว้ว่าเป็นคาสิโนเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เราตั้งใจให้เป็นที่ของครอบครัวให้ลูกเล็กเด็กแดงไปได้หมดคาสิโนเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเท่านั้นเองทุกวันนี้เราก็ต้องดูว่าวงพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้มีหรือไม่ในประเทศไทยที่เราไม่ได้พยายามที่จะพูดว่ามันคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมีแน่นอนแล้วเงินเหล่านั้นเนี่ยเกิดประโยชน์กับใครบ้างแต่ว่าหากเราดูกฎหมายในเรื่องนี้ Entertainment Complex เขตเศรษฐกิจในส่วนนี้ภาษีที่เราเก็บได้ก็สามารถนำไปเป็นทุนการศึกษาเด็กได้นายกว่าอย่างนี้แล้วก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อีก นั่นก็คือสิ่งที่เก็บภาษีถูกต้องแล้วก็ยืนยันว่า Entertainment Complex จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นและทำให้ต่างชาติเข้ามาและสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวด้านโรงแรมและคนไทยก็ได้ประโยชน์ถูกจ้างงาน ผู้สื่อข่าวก็เลยซักตอบไปว่า ในสีจิ้นผิงเนี่ยคือเขาไม่ได้ติดใจเลยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่แล้วเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะนายกบอกว่าท่านก็ให้ข้อแนะนำว่าถ้ามีคาสิโนอาจเกิดเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นเราก็บอกยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของจีนแน่นอนเพราะเราเป็นประเทศพี่น้องที่ดีต่อกันด้วยความที่ท่านมีประสบการณ์มากกว่าตนเองก็บอกว่าหากมีความคิดเห็นอย่างไรก็จะนำมาศึกษาต่อค่ะ